โลกในมุมมองของ Value Investor โดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร ลงทุนในตลาด Sideways ตลาดหุ้นไทยนับจากสิ้นปีที่แล้วดูเหมือนว่าจะไม่ดีเลย ดัชนีตลาดหุ้นปิดตลาดสิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด จุด ถึงวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ดัชนีตกลงมาเหลือ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบหก จุด หรือตกลงมาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ หลายคนอาจจะมองว่านี่คือตลาดหมีที่ตลาดหุ้นตกลงมาต่อเนื่องยาวนาน แต่ผมเองคิดว่าโอกาสที่ตลาดหุ้นไทยจะเป็นตลาดหมีมองไปข้างหน้าอีกหลายปีนั้น น่าจะมีโอกาสเกิดขึ้นไม่มาก เป็นไปได้มากกว่าที่อีกสัก ห้า ปีข้างหน้านั้น ตลาดน่าจะเป็น Sideways หรือตลาดที่ดัชนีหุ้นไม่ไปไหนยาวนาน แม้ว่าระหว่างนั้นหุ้นก็อาจจะตกลงมาแรงและขึ้นไปแรงเป็นช่วงๆเหตุผลที่ผมเชื่ออย่างนั้นเป็นเพราะว่าตลาดหุ้นไทยได้ปรับตัวขึ้นมานานหลายปี ซึ่งถือว่าเป็นตลาดหุ้นกระทิง โดยที่การปรับตัวขึ้นมานั้นมาจากปัจจัยสำคัญ สอง ประการ ประการแรกก็คือกำไรของบริษัทจดทะเบียนโตขึ้นในระยะประมาณ หก ปี จากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงสิ้นปีที่แล้ว กำไรเติบโตขึ้นโดยเฉลี่ยถึงปีละเกือบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนสำคัญมาจากการที่ฐานของกำไรที่ต่ำมาก เนื่องจากภาวะวิกฤตเศรษฐกิจของอเมริกาและอีกส่วนหนึ่งมาจากการลดภาษีนิติบุคคลจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ มาที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และประการที่สองก็คือค่า PE ของตลาดหุ้นไทยปรับตัวขึ้นจากประมาณ เจ็ด เท่าเป็น สิบเจ็ดจุดแปด เท่า นั่นทำให้ดัชนีปรับตัวขึ้นกว่า สาม เท่าจาก สี่ร้อยห้าสิบ จุด เป็น หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด จุด หรือตลาดหุ้นปรับตัวขึ้นถึงปีละ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยแบบทบต้นในเวลา หก ปี นั่นทำให้ผมคิดว่าตลาดหุ้นไทยขึ้นมาถึงจุดที่จะไปต่อได้ยาก เนื่องจากเหตุผล สอง ประการเช่นกัน นั่นก็คือข้อแรก กำไรของบริษัทจดทะเบียนน่าจะโตขึ้นน้อยลงมากนับจากนั้น เนื่องจากภาวะเศรษฐกิจของไทยที่เริ่มจะโตช้าลงมาก โดยที่ในระยะอีก ห้า ปีข้างหน้า ผมคิดว่ากำไรของบริษัทจดทะเบียนอาจจะโตได้ปีละไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ตามภาวะเศรษฐกิจไทยที่น่าจะโตช้าลงอย่างถาวรและข้อ สอง ค่า PE ของตลาดเองที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยในอดีต ก็น่าจะต้องปรับตัวลงสู่ค่าเฉลี่ยระยะยาวที่ผมคิดว่าน่าจะไม่เกิน สิบ เท่าในระยะเวลา ห้า ปีข้างหน้า ผลของการที่กำไรของบริษัทจดทะเบียนโตเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และค่า PE ปรับตัวลงมาเหลือ สิบ เท่า ในอีก ห้า ปีข้างหน้านั้น จะทำให้ดัชนีตลาดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จุด ซึ่งต่ำกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด จุด ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นผมจึงสรุปว่ามีความเป็นไปได้ที่ตลาดหุ้นจะเข้าสู่ตลาด Sideways ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ แม้ว่าดัชนีในช่วงต้นปีกลับปรับตัวขึ้นไปกว่า หนึ่งพันหกร้อย จุด แต่หลังจากนั้นหุ้นก็ปรับตัวลดลงต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันที่ดัชนีลดลงเหลือ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบหก จุด เมื่อวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เราคงต้องติดตามกันต่อว่าดัชนีตลาดหุ้นจะเป็นอย่างไรไปเรื่อยๆ ในอีก สี่ถึงห้า ปีข้างหน้า ผมเองก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่าตลาดจะต้องเป็น Sideways อย่างที่คาดเดา แต่ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริง เราควรมีกลยุทธ์ในการลงทุนอย่างไร ที่จะทำให้เราเอาตัวรอดได้ กลยุทธ์แรกที่อาจจะคิดได้ก็คือสำหรับนักลงทุนระยะยาว เราก็ขายหุ้นทิ้งทั้งหมด เพราะถ้าผ่านไป ห้า ปีแล้ว ดัชนีหุ้นไม่ขึ้นเลย การลงทุนระยะยาวก็อาจจะไม่ได้อะไรเลย จะลงทุนไปทำไม คำตอบของผมก็คือถึงราคาหุ้นไม่ขึ้น เราก็ยังได้รับปันผลประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับการฝากเงินแล้ว เราก็อาจจะไม่ขาดทุนอะไร ส่วนการลงทุนอย่างอื่นก็อาจจะไม่ได้ผลตอบแทนที่ดีกว่านั้น ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเราเลือกหุ้นลงทุนที่ดี เราก็อาจจะได้ผลตอบแทนที่สูงกว่าตลาด ซึ่งอาจจะทำให้เราได้ผลตอบแทนสูงขึ้น อาจจะถึง เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นั่นก็ทำให้การลงทุนในหุ้นยังเป็นการลงทุนที่ดีกว่าการออกจากตลาดอย่างสิ้นเชิง ส่วนในกรณีของนักเล่นหุ้นระยะสั้นนั้น พวกเขาอาจจะไม่ได้ถูกกระทบอะไรมาก เพราะอย่างที่ได้กล่าวไว้แล้วว่าในระยะสั้นๆ หุ้นอาจจะขึ้นลงได้แรงเป็นระยะระยะ ดังนั้นพวกเขาก็สามารถเทรดหุ้นทำกำไรได้ แม้ว่าโดยรวมแล้วอาจจะยากกว่าในช่วงที่ตลาดหุ้นเป็นกระทิงยาวนาน ความเห็นโดยรวมของผมก็คือ เราอาจจะยังลงทุนซื้อขายหุ้นอยู่ แต่อาจจะไม่ถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราควรถือเงินสดไว้พอสมควร เพื่อที่จะฉกฉวยโอกาส ช่วงที่หุ้นอาจจะปรับตัวลงมาแรง ซึ่งจะทำให้เราสามารถซื้อหุ้นราคาถูกได้ นอกจากนั้น เมื่อหุ้นมีราคาปรับตัวขึ้น เราก็อาจจะขายหุ้นทิ้งบ้าง เพื่อทำกำไร การซื้อแล้วถืออย่างเดียว อาจจะไม่ได้ผลดีเหมือนอย่างในช่วงที่ตลาดหุ้นเป็นกระทิง กลยุทธ์ต่อมาก็คือการออกไปลงทุนในต่างประเทศที่ดูแล้วมีโอกาสที่เศรษฐกิจจะโตได้ดี และราคาหุ้นยังถูกกว่า นี่ก็เป็นทางเลือกอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจ อย่างไรก็ตาม ประสบการณ์และความรู้จักตลาดและหุ้นในต่างประเทศของเรานั้น มักจะน้อยกว่าการลงทุนในประเทศมาก ดังนั้นโอกาสที่เราจะทำผลตอบแทนได้ดีก็น้อยลง วิธีการแก้อย่างหนึ่งก็คือการซื้อกองทุนรวมอิงดัชนีตลาดของหุ้นต่างประเทศ นี่ก็ไม่ได้รับประกันว่าเราจะทำผลตอบแทนได้ดี เพราะตลาดหุ้นต่างประเทศหลายแห่งในช่วงเร็วๆนี้ ก็มีราคาแพงไม่น้อยไปกว่าตลาดหุ้นไทย การเข้าตลาดผิดจังหวะเวลาก็อาจจะทำให้เราเสียหายได้ ถ้าเรายังเลือกที่จะลงทุนในตลาดหุ้นไทยที่อาจจะกำลังเป็นตลาด Sideways กลยุทธ์ในการเลือกหุ้นของเราก็ควรที่จะต้องปรับให้เหมาะสมกับสถานการณ์ตลาด นั่นก็คือภาวะที่ค่า พี อี ของตลาดและหุ้นโดยทั่วไปจะค่อยๆปรับลดลงต่อเนื่องยาวนาน ซึ่งนั่นทำให้ราคาหุ้นจะขึ้นไปได้นั้น จะต้องอาศัยกำไรของบริษัทที่จะต้องเติบโตขึ้นมากกว่าการปรับลดลงของค่า พี อี ตัวอย่างเช่น ถ้าหุ้นตัวหนึ่งมีค่า พี อี ลดลงปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ กำไรของบริษัทนั้นจะต้องโตขึ้นมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เช่น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จึงจะทำให้ราคาหุ้นปรับขึ้นได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และถ้าหุ้นตัวนี้ให้ปันผลตอบแทนปีละ สามเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับว่าหุ้นตัวนี้ยังให้ผลตอบแทนรวมปีละ แปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็จะเป็นผลตอบแทนที่ดีในยามที่หุ้นไม่ไปไหน และนี่ก็คือเงื่อนไขข้อแรกว่าหุ้นที่เราจะเลือกลงทุนนั้นจะต้องเป็นหุ้นที่เติบโตแม้ในยามที่ภาวะเศรษฐกิจไม่เอื้ออำนวย นอกจากหุ้นที่เราเลือกควรจะเป็นหุ้นที่ยังโตแล้ว อีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญก็คือคุณภาพของบริษัทควรจะดีมากด้วย และคำว่าคุณภาพนี้ก็คือมันเป็นบริษัทที่มีความสามารถในการแข่งขันที่สูงเมื่อเทียบกับคู่แข่ง หรือถ้าจะพูดในภาษาของ VI ก็คือมันมีความได้เปรียบในการแข่งขันที่ยั่งยืน บริษัทอยู่ในอุตสาหกรรมที่ยังเติบโตมีอนาคต ผลประกอบการของบริษัทมีความมั่นคง ไม่ผันผวนรุนแรง แม้ว่าภาวะทางเศรษฐกิจจะเลวร้าย หรือพูดง่ายๆ มันเป็นหุ้น Defensive ส่วนในด้านของตัวเลขทางการเงิน ก็จะดีกว่าบริษัทที่มีคุณภาพต่ำกว่า นั่นก็คือผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้นสูงกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี บริษัทมีกระแสเงินสดจากการดำเนินงานสูง และไม่ต้องลงทุนในทรัพย์สินถาวรมาก เพื่อที่จะดูแลรักษาเครื่องจักรและอุปกรณ์หรือขยายงาน เป็นบริษัทที่มีหนี้สถาบันการเงินน้อย หรือเป็นบริษัทที่มีกำไร สามารถจ่ายดอกเบี้ยและเงินต้นได้อย่างสบาย รวมทั้งลักษณะของธุรกิจมีความแน่นอนของผลประกอบการสูงมาก หรือถ้าจะสรุปอย่างง่ายๆก็คือ บริษัทที่เราเลือกนั้นควรจะมีลักษณะของ Super Company เหตุผลที่เราต้องเลือกหุ้นที่มีคุณภาพสูงนั้น เป็นเพราะคุณภาพจะเป็นเครื่องรับประกันว่าบริษัทจะสามารถฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆไปได้ และเมื่ออุปสรรคผ่านพ้นไป มันก็จะกลับมาเติบโตใหม่ได้อย่างรวดเร็ว และนี่จะทำให้ค่า PE ของหุ้นไม่ปรับตัวลงมามากตามภาวะตลาด ประเด็นสุดท้ายก็คือ เราควรจะเลือกหุ้นที่มีผลตอบแทนปันผลที่ดีในยามตลาด Sideways เพราะปันผลนี้จะเป็นตัวที่ทำให้ Downside Risk หรือความเสี่ยงที่เราจะเสียหายน้อยลงในกรณีที่ตลาดหุ้นปรับตัวลงแรง มีการศึกษาในตลาดหุ้นอเมริกาว่าในช่วงที่เป็นตลาด Sideways ยาวนานนั้น ผลตอบแทนที่นักลงทุนได้จากการลงทุนในหุ้นนั้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากเงินปันผล ในขณะที่ในช่วงที่ตลาดหุ้นเป็นกระทิง ผลตอบแทนจากปันผลเป็นเพียงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นั่นก็แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของปันผลในช่วงตลาด Sideways ทั้งหมดก็เป็นแนวทางการลงทุนและเลือกหุ้น หากตลาดหุ้นเป็นตลาด Sideways แน่นอนว่าไม่มีใครบอกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าตลาดหุ้นใน ห้า ปีข้างหน้าจะเป็นอย่างไรจริงๆ กลยุทธ์ที่กล่าวถึงนั้นเป็นแนวทางหนึ่งที่พยายามลดความเสี่ยงในการลงทุน หากตลาดไม่เป็นไปตามที่คาด ผมเองก็คิดว่าความเสียหายจากการยึดกลยุทธ์นี้ก็มีไม่มาก อย่างมากก็แค่เสียโอกาส เหนือสิ่งอื่นใดสำหรับนักลงทุนก็คือ เราจะต้องติดตามสถานการณ์และประเมินตลอดเวลาว่าตลาดและหุ้นที่เราลงทุนอยู่นั้นกำลังมุ่งหน้าไปทางไหนและปรับตัวตาม สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร